ไปดูนู่นเลยไปดูเลยเดินหันหน้าไปดูดิอันนี้ฟามิงโกสีอะไรครับฟามิงโกสีอะไรว้ายไม่ได้นะ ปามมีโก้สีอะไรลูกสีขาวสีสีดำสีขาวครับแม่เจ่งมากมายืนตรงนี้ได้ไหมมันค่อยเห็น